รู้สึกเหมือนโดนหลอกมา ไอคนจัดงานบอกว่าไอคนนัดบอกว่าเฮ้ยใส่ชุดนี้ได้หรือเปล่าพอเป็นเอาแบบไหนๆก็สังสรรค์กันเออใส่มาเหอะพี่ไม่เป็นไรหรอกทุกคนเดี๋ยวทุกคนเขาก็ใส่ จบงานเดี๋ยวมึงมาเคลียร์กับกู ก็วันนี้ถือ ก็ ต้องขอบคุณทางร้านด้วยนะครับที่โอเคให้ทางพวกผมได้ออกมาพูด
ทางร้านก็ขอบคุณค่ะ
ครับซึ่ง ต้องยอมรับว่า ถามว่าตื่นเต้นไหมตื่นเต้น เป็นทุกครั้งมันจะตื่นเต้นแต่ครั้งนี้ตื่นเต้นพิเศษหน่อยคือกูใส่ชุดอะไรวะ ก็จริงๆเนี่ย ถ้าเราจะพูดกันวันนี้ก็เตรียมเรื่องไว้ว่าไหนๆถ้าสมมุติเราพูดในเชิงเรื่องว่า มันอาจจะเป็นการได้จบ การปิดร้านหรือการโยกย้ายร้านเนี่ยมันก็จะพูดถึงเรื่องของ เวลาเราทำอะไรบางอย่างแล้วมันอาจจะไม่ได้เป็นดั่งใจ แล้วเราจะทำตัวกันยังไง อายจัง อ่ะ ขอบคุณครับขอบคุณ ระหว่างนี้กินไก่ให้อร่อยโอเคแต่เดี๋ยวจะเล่าเรื่องไปรับรองกินไปจะอร่อยขึ้นกว่าเดิมนะ ซึ่งโดยปกติเนี่ยก็คือถ้าเราพูดถึงมันก็จะต้องพูดถึงเรื่องของเชิงว่าแบบเฮ้ยเราในชีวิตเราอ่ะเราเคยเจอเรื่องอะไรที่มันแบบ ทำให้เรารู้สึก ไม่อยากให้มันเกิดขึ้นอ่ะแต่ เมื่อมันเกิดไปแล้วอ่ะเราก็ต้องรับมือกับความเป็นจริงที่มันเกิดขึ้นในปัญหาตรงนั้นแล้วแก้ไขปัญหาเฉพาะหน้ากันไป บางคน ใช้วิธีเอาความเชื่อหรือเป็นที่พึ่งของตัวเองว่าเอ้ยเราเคารพนับถืออะไร เราก็จะไปขอพรต่อสิ่งศักดิ์สิทธิ์ อ่ะ แต่บางคนอาจจะไหว้เป็นลักษณะแบบบรรพบุรุษ ที่บ้านใครมีติจูเอียะไหมครับ ติจูเอียะเป็นแบบเป็นบ้านแดงๆน่ารักน่ารัก จุดเทียนจุดธูปไว้อันนึงเป็นธูปไฟอ่ะไฟกระพริบแบบแป๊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 บอ่ะเขาว่าถ้าจุดธูปจริงๆอ่ะมันจะลมควันทั้งบ้าน ทำไมถึงรู้อ่ะเราเคยลองมาแล้วจุดธูป ด้วยความที่ว่า ญาติผมเนี่ยเขามีติจูเอียะเอาไว้ไหว้เพื่อเคารพบูชาเอาไว้ติดต่อกับบรรพบุรุษหรือว่า ให้กำลังใจกับตัวเองเมื่อเขาเดินทางไปออสเตรเลีย เขาก็เลยเหมือนกับว่าวันนั้นเขาต้องไปบ้านคนไทยเชื้อสายจีนเป็น guest เขาเป็น guest ไปพัก แล้วเขาก็แบบเอ้ย เดี๋ยว อยู่บ้านใหม่อยู่ในบ้านของคนเป็น host แล้วแบบเดี๋ยวคนในบ้านเขาไม่ต้อนรับหรือเปล่าหรือเราจะปรับตัวได้ไหมก็เลยเฮ้ย เห็นติจูเอียะเว้ยอยู่ในบ้านที่ออสเตรเลียก็เลยโอเค เข้าไปไหว้ติจูเอียะ วันนี้ลูกช้าง เข้ามาพักบ้านหลังนี้เป็นครั้งแรกนะคะ ขอให้ทางบ้านเนี่ยได้รับการต้อนรับขับสู้ที่ดี ขอให้ดูแลเอาใจใส่ดิฉันอย่างดีด้วยนะคะ สาธุหน้าติจูเอียะนะ ทั้งที่ความเป็นจริงอ่ะคือมึงควรคุยกับเจ้าของบ้านว่าเออมึงช่วยดูแลต้อนรับขับสู้กูหน่อย มึงไปคุยกับติจูเอียะ เรื่องเหมือนเรื่องมันก็เลยจบแค่นั้นตรงนั้น จนกระทั่ง host บ้านที่เป็นผู้ใหญ่มาเดินมา อ้าวหนู มาทำอะไรอยู่ตรงเนี้ย อ๋อหนูมาไหว้ติจูเอียะค่ะพอดีหนูอยากได้กำลังใจอยากปรับตัวใหม่เข้ากับทางเจ้าที่ของบ้านนะคะ หนูบอกว่าหนูไหว้อะไรนะ ติจูเอียะค่ะ หนู นั่นน่ะไม่ใช่ติจูเอียะ
เอาแล้วไง
อันนั้นน่ะบ้านหมา
เอาแล้วไง
แต่บ้านแต่มันสีแดงๆนะคะแล้วมันก็แล้วพอพริบตาที่หลาน ญาติผมเนี่ยเขาหันกลับไปดูไอ้ติจูเอียะที่เขาพูดถึงอ่ะ ด้านบนติจูเอียะมันปกติมันจะต้องมีป้ายเป็นภาษาจีนใกล้กำเพื่อกอเก๊กเก๋าอะไรประมาณนี้ใช่ไหมแต่ตัวมันเป็นตัวอักษร5ตัว L U C K Y Lucky แล้วมีรูปตีนหมา ยินดีด้วยครับคุณได้ไหว้ติจูเอียะในออสเตรเลียเรียบร้อยแล้วโดยสมบูรณ์ ต่อมา เรามาพูดถึงความละเหี่ยใจความ fail หรือการต้องพบเจอปัญหาในกรณีของการเดินทาง จนถึงทุกวันนี้ พูดมาให้เต็มปากเลย มีใครไม่เคยใช้รถสาธารณะบ้าง ฮะ หนูไม่เคยขึ้นรถเมล์ไม่เคยขึ้นแท็กซี่ไม่เคยอะไรเลยเหรอ
ไม่เคยขึ้นแค่รถเมล์ฮะ
แต่เนี่ยแล้วรถไฟฟ้าเคยไหม BTS MRT
ประจำครับ
นั่นแหละ หนูเคยประสบปัญหาไหมคุณเคยประสบปัญหาไหมครับ BTS ที่แสนทันสมัยรถไฟที่แม่งวิ่งด้วยไฟฟ้าแรงสูงอะไรก็ตามแต่ฟังดูเทคโนโลยีดีเนาะ แต่การจะเข้าไปถึงได้เนี่ยคุณต้องมี member บัตรเอาไว้ตึ๊ด แล้ววันไหนแม่งเป็นวันที่เป็นวิกฤตของชีวิตเช่นกูต้องไปสอบ GAT PAT กูต้องไปสอบโอเน็ตกูต้องไปทำงานตรงนั้นตรงนี้ บัตรแม่งเงินจะหมด
หมด
แล้วถามว่าต้องทำยังไง คุณก็ต้องไปต่อคิวต่อคิวอะไรต่อคิวเพื่อจะกดเอาเงินใส่เงินเข้าไปแล้วเอาบัตร BTS หรือ MRT อะไรเนี่ยเอามาเพื่อจะไปเข้า พอไปถึงเครื่องข้างหน้าครับคุณจะชกกับปัญหาลำดับที่2เครื่องนี้รับเฉพาะเหรียญเท่านั้นค่ะแสดกูมีแต่แบงค์ร้อยกับแบงค์ยี่ ทำยังไงเหรอ เจ้าหน้าที่บอกคุณเห็นหางแถวอีกอันหนึ่งไหมคะ หางแถวนี้คือเอาไว้ต่อคิวเพื่อไปหยอดเหรียญ ซื้อบัตร อีกหางแถวหนึ่งต่อเข้าไปกับตู้เพื่อแลกเหรียญ คุณพระ นวัตกรรมเทคโนโลยี100 กว่าล้านมึงไม่มีตู้แลกเหรียญ มึงต้องให้กูต่อคิวไปแลกเหรียญ แล้วพอ แลกเหรียญเสร็จ เหมือนจะจบ กลับมาหยอดตู้คุณเคยเป็นไหมครับ ถ้าหยอดไปอ่ะแล้วมันแกลกมันก็จะบอกว่าเหลือกี่บาทแต่พอหยอดไปปุ๊บ แม่งไม่ลดว่ะกึกกิ๊ก
อ่า
เหรียญแม่งร่วงลงมา ขออธิบายเป็นสาระนิดนึงเหตุผลมันง่ายมากเพราะไอ้เครื่องที่มันรับเหรียญอ่ะมันจะวัดจากขนาดความหนาของเหรียญ และบางรุ่นบางปีของเหรียญแม่งเสือกผลิตออกมาแล้วบางกว่าปกติพอหยอดลงไปปุ๊บแม่งเลยอ่านว่ามันไม่ใช่เหรียญบาทไม่ใช่เหรียญ5ไม่ใช่เหรียญ10ตายห่าแล้วตอนนั้นแบบ 7:50 อ่ะกูต้องขึ้นรถไฟฟ้าแล้วกูต้องไปทำงานเข้างานตอน 8 โมงทำไงอ่ะ ใช้ไม่ตายครับผมเห็นกับตาเลย เอาเหรียญจ่อไว้อย่างเงี้ย รวบรวมลมปราณเพ่งจิตปราณ ปราณวาลีลำดับที่1ดันเหรียญ วิธีง่ายๆครับจ่อเหรียญไว้อย่างนี้แล้วก็ ฮึปึ๊บ เหมือนผลักเหรียญเข้าไปอ่ะทำยังง่ายๆอ่ะเหมือนคุณจับเหมือนในไททานิกอ่ะแทนที่รถคุณจะเชิดแขนขึ้นเขาอ่ะแล้วให้เขารู้สึกบินได้อ่ะ คุณเอาตีนคุณเอามือผลักหลังรถอ่ะให้ตกลงไปจากเรือไททานิกอ่ะปึ๊บ แล้วเหรียญแม่งถึงจะเข้า เหมือนจะจบเนาะว่าแบบเอ้ยเทคโนโลยีทันสมัยนวัตกรรม เทคโนโลยีแม่งแค่เรื่องพื้นๆเรายังต้องเผชิญกับคน คุณเคยไหมครับขึ้นไปบนรถไฟฟ้า ขึ้นไปปุ๊บ
เหมือนปลากระป๋อง
ประตูเปิดแวบ แวบแรกของมโนความคิดคือคุณต้องรอให้คนข้างนอกแม่งออกไปก่อน แล้วพอมันหมดคุณถึงค่อยเดินเข้าไป โลกความเป็นจริงคือมันโหดร้ายกว่านั้นครับ ผมยืนกำลังจะออกจาก รถไฟฟ้า ประตูเปิดมาแวบ คุณเคยดูเรื่องสโนไวท์กับคนแคระทั้ง7ไหม ที่แบบมันจะมีกระจกอะหน้าใหญ่ๆอะ แล้วมันก็จะแบบ ท่านคือผู้งามเลิศที่สุดในปัตตภี อารมณ์ผมเหมือนเห็นกระจกวิเศษอะแต่กระจกวิเศษมาในรูปแบบมนุษย์ป้า เดินมาแบบตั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 บหลบหลบหลบกูจะเข้าไอ้ห่ามึงก็รอกูก่อนกูต้องออก แล้วมีคนเสียงมนุษย์ป้าอยู่ด้านหลังแผดใส่เข้าหูข้างหลังเลย มึงรอให้คนอื่นเขาออกก่อนได้ไหม เข้าตรงนี้เลยนะเข้าตรงนี้เลย โอเคโอเคขอบคุณครับที่พูดแทนกระบอกเสียงไอ้มนุษย์ป้าข้างหน้าครับ ก็กูจะรีบเข้าอ่ะก็กูจะรีบเข้าแล้วก็ทะเลาะกัน2คนโดยผมต้องอยู่ center ตรงกลาง โอเคด่ากันไปอ่ะด่ากันไปอ่ะด่ากันมา รถไฟฟ้าแม่งไม่ออกอ่ะเกือบ2 นาทีเพราะไอ้2คนเนี้ยแม่งทะเลาะกัน เห็นไหมบางทีแบบ เราก็ไม่บางอย่างมันควบคุมไม่ได้จริงๆเราต้องยอมรับว่าไอ้ความรู้สึก fail บางทีหรืออะไรที่เราทำไปแล้วแบบ เหมือนรู้สึกว่ามันไม่ได้ไม่จริงๆอ่ะ บางทีมันเกิดจากว่าเราพยายามไป concern ในสิ่งที่เราควบคุมไม่ได้ แต่ความเป็นจริงแล้วอะถ้าเรามีเวลานะลองสำรวจไตร่ตรองตัวเองดูดีๆคุณจะพบว่าบางครั้งอะปัญหา ถ้ามันอยู่ในขอบเขตที่เราแก้ได้อะ เดี๋ยวมันก็แก้ไขได้เองอะ มึง ไม่อยากเล่นถามเฉยๆอยากเล่นถามเฉยๆไม่มีอะไร ซึ่ง ผมได้พิสูจน์วิธีการแก้วิธีนี้มาแล้วจริงๆวันนั้นผมต้องเลิกงานประมาณสักตี 2หลังจากทำงานตั้งแต่6 โมงเช้าจนถึงตี 2ด้วยอีเวนต์หนึ่ง ร่างกายผมมันสุดสุดแล้วจริงๆอ่ะ คุณเคยไหมครับแบบเหมือนแบบถ้าเกิดกูถึงบ้านกูเปิดประตูได้กูล็อกประตูได้หัวกูฟาดลงกับพื้นแล้วนอนตรงนั้นกูก็ทำได้มันคือสภาพตอนนั้นเลย ผมนั่งแท็กซี่อยู่ข้างท้ายด้วยสภาพแบบอิดโรยมากแต่ต้องพยายามประคองสังขารไว้เพราะไม่รู้แท็กซี่แม่งจะพาไปผิดทางหรือเปล่า แม่งทางบ้านก็ยิ่งลึกลับซับซ้อนซ่อนเงื่อนอีก ไปเจอด่านตรวจแอลกอฮอล์ พี่แท็กซี่พูดเลยน้องน้องมีด่านเตรียมตัวให้พร้อม น้อง ฮะ อะไรนะ น้องมันมีด่าน เออก็จอดเลยครับพี่จอดเลยเออ แต่ตอนนั้นอะสมองคือแบบมันประมวลผลไม่ได้แล้วอะคือเหมือนแบบ ถ้าเปรียบเป็นคอมพิวเตอร์อะ Windows 97 แรม10แรมประมาณสัก12 unit อะ11 unit อะสลายไปแล้วกับไอตอนช่วงเวลาทำงานเหลือ unit สุดท้ายเอาไว้ให้แบบประคองสติ ตำรวจเดินมาเคาะกระจก ลดกระจกด้วยครับวืดภาพที่ตำรวจเห็น สาบานไม่ได้โกหก ผมทำหน้าอย่างเงี้ย แล้วตาผมเปลือๆ แล้ววันนั้นเกิดอะไรไม่รู้ หน้าแม่งเสือกแดง คุณกินเหล้ามาหรือเปล่าครับ เราก็พยายามรวบรวมสติเท่าที่มีแล้วพูดออกไป แต่จับใจความเสียงตัวเองได้ทันทีเลยว่าชิบหายแน่ๆเพราะผมพูดไปอย่างนี้ครับ เออ ไม่ได้ดื่มไม่ได้เมา ตำรวจบอก ผมว่าใช่นะ และแท็กซี่ก็บอกชิบน้องน้องน้องก็ตอบไปดีๆสิน้องไม่ได้กินเหล้าใช่ไหม หันไปบอกแท็กซี่ หันไปบอกแท็กซี่
ใช่
ผมไม่ได้เมาพี่ตำรวจชิบหาย โดนหิ้วปีกเลยอะแบบ แล้วก็นั่งลงกับตรง reception ของเขาอะปั๊บและนั่นคือครั้งแรกที่ผมได้รู้จักการตรวจวัดแอลกอฮอล์ เขาจะมีไอ้เครื่องเหมือนแบบเครื่องที่มันยิงสแกนอุณหภูมิอะ แต่เขาบอกว่า น้อง ครับ ครับ ครับพี่ครับมีอะไรให้ทำครับ วัดแอลกอฮอล์ แล้วเขาก็ยื่นมาให้ปึ๊บ ตามหลักแล้วอ่ะไอ้เครื่องเนี้ยตามที่พี่เขาบอกผมคือคุณต้องเอาอ่ะ ไอ้ตรงปลายอ่ะ เข้าไปที่ปาก อ่ะเหมือนหลอดดูดกาแฟอ่ะ แล้วก็ เป่าเข้าไปปูดแค่นั้นพอแล้วเดี๋ยวดึงไปเขาก็จะได้ตรวจให้ว่าแบบโอเคมีกี่มิลลิแอม ผมด้วยวุฒานุภาพอันแรงกล้ากับสติสัมปชัญญะอีกหนึ่ง unit ที่เหลือสุดท้าย หยิบขึ้นมา มันจะไปยากอะไร ผมเอาจ่ออย่างเงี้ย แล้วก็ หัวก็เอียงลงไป คือตอนนั้นบอกตามตรงตำรวจเขาพูดเลยนะ กูไม่อยากตรวจแอลกอฮอล์มึงแล้วกูอยากลากมึงไปแล้วล่ะ <laughs> ชิบหาย จนในที่สุดสุดท้าย โอเคตรวจเสร็จสรรพเหมือนไม่มีแอลกอฮอล์โอเคส่งกลับบ้าน ผมก็เข้า ขึ้นรถไปตำรวจก็บอกว่า น้อง วันหลังอย่าทำอย่างนี้นะ มันอันตรายเดี๋ยวตำรวจแม่งเข้าใจผิดนึกว่าน้องเมา ผมเลยพยายามรวบรวมสติสุดท้ายแล้วพูดกับเขาไปอย่างดีอย่างสุภาพที่สุดในสภาวะ1แอมป์สุดท้าย ไม่ได้สิเหลือครึ่งแอมป์แล้ว กูจะเชื่อฟังมึง ตำรวจก็เลยแบบก็ปล่อยมันไป ดังนั้นแล้ว ถ้าเจอด่านอย่า ด่านมักจะมาในจังหวะที่เราง่วงที่สุด และเราก็จะรู้สึกว่าเชี่ยทำไมต้องเป็นอย่างนี้ทำไมต้องเป็นจังหวะชีวิตนรกอย่างนี้ ก็ตรงส่วนตรงนี้ก็น่าจะเป็นมุกสุดท้ายแล้วมีใครอยากได้มุกอะไรเพิ่มเติมไหมมีใครอยากได้เสริมอะไรไหมเดี๋ยวยังมีมุกสำรองอยู่หากท่านต้องการอยากให้ท่านต้องการสักมุกนึงเป็นมุกสุดท้าย ปิดเรื่องเดี๋ยวผมจะได้ปิดมุกให้เอาไหมไม่เอานะโอเคงั้นก่อนจากลากันขอฝากคำคมไว้เล็กน้อยนะครับ เจ็บกว่าการเดินจากลา คือการเดินถอยออกมา แล้วเหยียบตะปูขอบคุณครับ กูถอดได้ยัง
คุยเสร็จแล้วแดกไก่ได้